นี่ ดอกเอี้ยงเด็ก อุ้ยจัดหน้าฮักเลยอะ เขาเรียกอะไรนะ
ไม้นั่นน่ะสื่อ
กล้วยไม้ป่าเนาะ น่ารักเนาะสวยมากเลยอะเพราะว่ามันใกล้จะถึงเทศกาลหน้าหนาวแล้วไง เปิ้นก็เริ่มออกดอกแล้วเหรอ แหมเดือน2 เดือนเนี่ยเนาะ ที่งานดอกไม้อ่ะมันกุมภาไม่ใช่เหรอ ต่อตอน3เนาะ อุ้ยสวยมากๆเลยอุ้ยอยากเอากลับบ้านจังเลยนะพี่ พอละ งามแต่งามว่ะ อู้สุด ปลูกเหรอคะ พอละ สวยมาก
ไปกิ่งหนึ่งกิ่งมีดอกค่ะน้อยๆนี่เป็น
งามแต่งามว่ะพี่ โอ้ โหเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ค่ะ นี่ไงไม่ทราบอีกอันนึงเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเบานะเนี่ย ไม่รู้ยาวหรือเปล่า นี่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  งามแต่งามว่ะ
ไม่รู้ว่าจะ
โอ
ปลูกแล้วปลูกนั่นแบบโอ้
้ ไปละ งามเนาะ โอ้โห จะอ่อนให้
ต่ำๆฮะไปดูมัน
เนาะเนาะเนาะ
อันน่ะต่ำ
อันนี้ A3 คลิปต่อตอน3จ้ะ
นี่อันนี้ต้นน้อยค่ะได้ต้นน้อยต้น
เออนั่นน่ะนี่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 
นี่เนี่ยเอามองอื้อจะได้แล้วเนี่ยเอาง่ายเนี่ย
นี่ นี่นี่นี่ โอ้งามแต่งามว่ะ
มันงาม เอาเป็นงาม
โอ้เนาะ
เอากันละเบาะฮะ
นี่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 
เนี่ยเอาขึ้นมาจะเยอะ
นี่นี่นี่เอาขึ้นไหมนี่นี่งาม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 มันเกิดมาเตี้ยแต่แม่ <laughs> อันนี้ตรงมา ก่อยก่อยก่อยเอาหักด้วยนะ
โอ้โหผู้คันนะผู้คันงาม
เอา ฮะ
ผู้คันงามสีใส่แม่นผู้คันเนี่ยกาเปิดกระดึงเนี่ย
นี่เอา
เนี่ย
สวยมากอ่ะ
อันเดียวสองอัน
อุ้ยแม่อีแม่อีแม่จ๋าอีแม่จ๋า
เท่ก่อไม่ก่อก่อใหญ่เอาไปใส่กระถางก็ได้เนี่ย
งามแต่งามว่ะ ก่อยก่อย ก่อย โอ้โหตัว นี่
อันนั้นแหมพันนะปิ่นเนี่ยมันห้อยเนี่ย
ไหน ไหน
เนี่ยนี่แหมพัน
ไหนคืนแหมพัน
เนี่ย
เออแช่ อุแล่อุแล่ อุแล่อุแล่ อุตัวนี้ดอกอันนี้เยอะ อันนั้น
อันนี้มันเป็นหาแค่
มันเป็นอย่างก็เหมือนเครือเป็นเครือ
เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เอาไปใส่กระถางใส่ฝาเปล่าติดตัวฟันให้หนักยาวกินไม้ตั้ง
โอ้สวยมาก สวยมากเลย
ตั้งห้างกัน
น่าเข้าตาแล้ว
เนี่ย ที่งานเนี่ย แม่นเออนี่เหรอที่อันไหนนะ
โอ้สวยสวยสวย นะจ้านี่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  สุดยอดสุดยอด
ที่รู้ตัวก็เอาพวกนี้ไปตรงเนี้ย
ต้นไม้
เนี่ย ที่หลังตัวเนี้ย
จ้าจ้า น้ำ สุดยอดเลยอะ
นี่ไงที่มี
สวยมาก
พวกหลังนี่
สวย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 
อันเนี้ยต้น
น้องเห็นนี่อู้ยยิ่งสวย นี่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  อู้ คลิปนี้ ดอกไม้ล้วนๆอุ้ยงามแต่งามว่ะแม่ นี่ลำไย หนึ่งกิ่ง เอาลงมา พี่นอกจากได้อันใหญ่ๆ <laughs> แต่เปิ้นก็อยู่ธรรมชาติเปิ้นเนาะอู้ยงามแต่งามว่ะ พี่น้องจ๋า แล้วก็กลับกล่องกันเด้อกลับบ้าน เก็บผักตำลึงมองเห็นหรือเปล่าจ้า FC จ๋าพี่ๆจ๋า นี่ค่ะ ยอดสวยๆนะจ๊ะนะ สวยงามเหลือเกินพี่จ๋า ตำลึงตำลึง นี่จ้ะ ติ๋มก็จะอยู่แบบนี้แหละจ้าพี่ๆจ๋า รักติ๋มนิดๆแต่รักนานๆหน่อย นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะเนาะที่เข้ามาดู ชีวิตติ๋มก็จะประมาณนี้แหละจ้ะพี่ๆชอบอย่างรู้อย่างนี้จ้ะพี่ๆเนาะ มันไม่ได้ปรุงแต่งดีค่ะ ของธรรมชาติ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ติ๋มวางไว้ก่อนเนาะ นี่ค่ะ สูง ค่ะ ได้ยินเสียงนกไหมจ้าพี่ๆจ้า ติ๋มก็จะใช้ชีวิตแบบ พ่อสอนไว้เนาะ อยู่แบบพอเพียงจ้า ก็จะกินแบบ ของบ้านๆนี่แหละจ้ะ กลับมาที่เก่า มองไม่เห็นเมื่อกี้ ก็เลยย้อนกลับมาที่เดิมเนาะ โอ้สวยขนาดเลยค่ะ ทุกคนจ๋า สะออนไหมสะออนสนซอนซอนไหม นี่จ้ะ เก็บไปยาวๆ เก็บผัก เก็บผักเก็บ เดี๋ยวก็นะคะเนาะ Tim จะวางกล้องก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูว่า Tim ได้เยอะไหมเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจะเบื่อเนาะจ้ะ นี่จ้าทุกคน ให้ต้มสักถ้วยเนาะจ้ะเนาะ ถ้วยหนึ่งนี่ค่ะสวยมากแล้วก็อ่อนมากๆ ทุกคน เก็บอีกนิดนึง มันอดใจไม่ได้ นะคะเนาะ โอเคพอละพอละ ดูบรรยากาศไปด้วยนะจ๊ะเนาะ นะจ๊ะ อุ้ยแม่ นี่จ้าทุกคนจ๋า นะคะ ตรงนี้เย็นสบายให้ชมบรรยากาศด้วยเนาะแล้วก็ Tim ก็เก็บตำลึงมาแล้วเนาะ นะคะ
ซีอิ๊วขาวหรือว่าซีอิ๊วขวดสีเขียวก็ได้จ้ะพี่น้องแล้วแต่เนาะ ใครจะใส่แบบใดก็ได้เนาะจ้ะเนาะแล้วมีพริกไทยดำเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มีอันอย่างก็กระเทียมติบเจียวแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่กระเทียมติบเจียวแล้วนะ Tim จะเอาโรยกับอันเวลาเฮาต้มแล้วเนาะจ้ะเนาะมันจะได้รสชาติหอมๆเนาะจ้ะเนาะโอ้ Tim ลืมไปไม่มีอย่างก็ต้นหอมกับต้นกุนช่ายอยู่ในตู้เย็นโอเคบ่เป็นอย่างเนาะค่ะเนาะเพราะว่าข้างบ้านเสียงดังดังเนาะ Tim กะขอฝากคลิปเนาะค่ะเนาะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ Tim ทำคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณ FC ทุกคนแคปขอบคุณอันพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเนาะจ้ะเนาะ อันเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Tim นำเด้อจ้าเด้อ กดกระดิ่งนำแน่เด้อจ้าเด้อจะได้มีอันบ่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ Tim ก็จะใช้ชีวิตแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องจ๋าอยู่แบบบ้านๆเลยจ้ะชีวิต Tim นะ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะทุกคนจ๋าขอบคุณ ทุกการติดตามนะจ๊ะเนาะ สวัสดีค่ะ ค่ะเสร็จแล้วจ้ะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะเนาะ จะไม่กินให้ดูนะคะพี่ๆเพื่อนๆค่ะเนี่ยค่ะ Tim ก็จะใส่หอมเจียว กระเทียมเจียวนะคะเนาะเพื่อรสชาติใส่ต้นกุ้ยช่ายกับ ต้นหอม ซอยๆลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ Tim จะไม่กินให้ดูนะคะแค่เอามาให้ดูว่า Tim เก็บมาแล้วทำอะไรบ้างเนาะค่ะเนาะ